โอเคครับก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนชาว Free Fire นะวันนี้ก็อยู่กับพี่โดนนี่เองครับผมแต่วันนี้เราจะมารีวิวเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้องๆทุกคนครับเฮ้ยมาไงเนี่ยใครเติมให้พี่เนี่ยเฮ้ย สงสัยว่า ใกล้ปีใหม่แล้วแน่เลยครับผมเนี่ยซานต้าเขาน่าจะส่งมาให้พี่เนี่ยครับผมนะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรของขวัญวันปีใหม่หรือเปล่า หลอกเล่นครับผมนะพี่เติมเองกันแหละนะแกล้งแกล้งเนียนเป็นงั้นแหละโอเคนะก็บอกเลยว่า คนดูพี่มันก็ ห่างหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ไปเข้าโรงพยาบาลมาผ่าตัดไส้ติ่งนะครับผมนะก็ ยอมรับเลยว่า หยุดทำคลิปไปพักหนึ่งครับผมเพิ่งกลับมาเองครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งคนกันนะครับผมโอเคครับผมไปดูกันเลยก็ฝากกดติดตามนะครับโอเคครับผมไปดูกันเลย
เกือบห้าพันดวงนะครับขอบคุณมากครับ
น้องหลายคนถามว่าทำไมพี่ไม่ไปแกล้งช่องนั้นช่องนี้พี่อาบอกว่า
ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็
บางช่อง
สนับสนุนให้ผมอีกนะครับผมขอบคุณจริงๆครับ
เขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์ไงพี่ก็เลยไปแกล้งไม่ได้นั่นเองครับผม
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม
นะถ้าช่องไหนไม่เปิดเพลงนะฮะแล้วมีกิจกรรมแบบนี้เข้ามาไหร่ผมก็จะไปแกล้งฮะ
ว่าวันนี้แหละผมได้เยอะสุดละ
ก็ไม่รู้ตอนไหนนะ ไหนเขาจะเจอคนสักทีเนี้ย อ่าฮะยืน ยืนเฮ้ยกดผิดไปกดเติมโอ้โหกดผิดน้องๆรวยแล้วไปกดเติม นิ้วลั่นครับพี่พี่นิ้วลั่นพี่นิ้วลั่นไปกดเติมเมื่อกี้ งานเข้าแล้ว
หลับคา stream ได้ไหมน้องชายได้ครับผมเปิด stream ตั้งไว้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ไปเปิดดูรหัสพี่กิวแป๊บนึงนะ
ผมชอบเลยครับ
ยังไงว่าแล้วเข้าแล้ว
เอ้า เฮ้ย ฮัลโหลเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้บ้ากามใครเติมให้เนี่ย
เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาแก้นักแข่ง เค โอ จี Poseidon กันบ้างดีกว่าครับผมนะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็นั่ง stream อยู่ด้วยชิวๆไป เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเขากันดีกว่า
เลยพี่
เขาเปิดเพลงกันป่ะเนี่ย ผมขอรีเสียงเบาๆนิดนึง ผมกลัวแบบติดลิขสิทธิ์ไงเสียงผมมันกบๆหน่อย เฮ้ยจังหวะนี้น่าแกล้งน่าแกล้ง เฮ้ยน่าแกล้งน่าแกล้งตอนนี้เขากำลังบวกเขากำลังบวกเขากำลังขึ้นชาร์จ
ยิงผมพี่
มาครับผมเติมเข้าไปแล้วฮะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเขายังไม่เติมของเข้าไปแล้ว คนดู
ดาวแล้ว
อ้าวโถ่เอ้ย
ได้พี่กับแพทได้
จบซะแล้วเขาฆ่าเร็วมากบอกแล้วนักแข่งเราแกล้งไม่ค่อยทัน
เฮ้ย เฮ้ยมีคนเติมเพชรให้
อ้าวเขาปิดกล้องไปแล้ว
เฮ้ย
กำ
มีคนเติมเพชรให้
อ้าว เขาปิดกล้องไปตอนไหนเนี่ย เราเรามาดูพี่ห่อบวกกันแล้วเราค่อยแกล้ง
โอ้ยเขาอ้อม ซ้ายอ้อมขวาเลย
นะทุกคนตรงจริงมันจริงมันต้องแกล้งแล้วแหละเปิดแอปก่อน
เอ้ยก็กดค้างโรนโดก็มา
นี่มาเติมครับผมแผนการของเราเริ่มต้นขึ้น ไปแล้วครับผมเข้าแล้ว ดูครับผมจะเกิดอะไรขึ้น
ดาวหนึ่งพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ใครเติมเพชรมาวะ
เออเขาไปซ้ำพี่
ใครอะ
อ้าว พี่ห่อตายเลยครับน้องๆผมพี่ไม่ได้ตั้งใจนะครับเนี่ย
ใครวะ ใครวะมีคนเปย์เพชรแล้วเนี่ยใช่
อุ้ยหัวแตก เอ้ยมีคนเปย์เพชรพี่อ่ะ
ฮอตเตอร์ ใช่ไม่รู้ใคร พี่กำลังจะยิงเลย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกล้งช่องนี้กันบ้างดีกว่าน่าจะเป็นช่องของ นู่นนี่นะครับผมนะตอนนี้ก็กำลัง stream อยู่ดันแรงดันดาวนะผมน่าจะใช่นะผมนะเพราะเขาลงสี่สี่นะเดี๋ยวเราจะมาแกล้งเขากัน
ขอลูกซองหน่อย
ไม่รู้ว่า
เอ้ยพี่มีระเบิดนี่ว่าอาร์ต
จะเป็นไง มีระเบิดด้วย
ขอลูกซองหน่อย
พี่อาจจะตายได้ไม่ใช่
ทำไมจอมันไม่เต็มอะ
เดี๋ยวเราเขาบอกก่อนว่าเสียงเกมเขาดังมากเลย ไมค์เขาช็อตด้วย
เฮ้ยมีตัวโผล่มา
อย่างเงี้ยเรายิงได้
ยังไงจะกดเติมมันนะ
แน่ให้หัวใจด้วยนะ
กดใจด้วยอ่ะกดเลยกัน
โผล่มาใหม่ดิ
แน่
ไอ้บ้าโผล่หน้ามา
เฮ้ยเขายิงเรียกแล้ว
มันต้องโผล่หน้ามาถึงยิงได้
อ่ะตอนนี้ ของเข้าตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีปฏิกิริยาไงนะ
หนูไม่อยาก
มันมีมันมีเงาตัวมันหน่อยหนึ่งยิงแม่งเลย
ใครเติมเพจให้เนี่ย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเธอนะ
มันมีเงาตัวยิงยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวพี่โคบให้ไกลๆเนี่ย
ดีนะ
เออดีเว้ยอย่างอย่างน้อยก็มีคนขอบคุณเราโอเคครับผมเราไปแกล้งช่องอื่นกันต่อดีกว่าครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกล้งช่องนี้กันบ้างดีกว่าไม่เคยแกล้งเลยนะครับผมนะก็ stream อยู่ในแฟนเพจ Facebook นั่นเองครับผมนะก็เป็นช่องที่ไม่เปิดเพลงด้วยเข้าตาเลยคันนี้เดี๋ยวเปิด
เฮ้ยเฮียตกใจหมดเลย
อ๋อเฮ้ยเขาตกใจตกใจใครไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมรอ
ว่าเหยียบกับตัวเองกูต้องกลับไปอีก
รอเขาบวกนะครับผมจะทำการแกล้งเขานะแต่ตอนนี้ รอก่อนเขายังไม่บวก
กูว่าแล้ว <coughs> ในบ่อเลย บ่อไหนวะ
เฮ้ยตอนนี้เหมือนเขาจะบวกนะทุกคน เฮ้ยต้องแกล้งแล้วล่ะเหมือนเขาจะบวกทุกคนเอาละครับผมตอนนี้ขึ้นได้ขึ้นจอแล้วฮะ
ตั้งด้วยตั้งด้วย เฮ้ยบาเลตไอ้เหี้ย
โอเคครับผมของเข้าแล้วนะของเข้าแล้วนะของเข้าแล้วดูของเข้าแล้ว มาดูกันครับผม เป็นฉากที่แบบ
อ่ะดูตอนนั้นไม่กับตัวนี้จะดาวละเฮ้ย
บวกอยู่หรือเปล่า
ไอสัตว์เอ้ยใครเติมเพชรวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
ดาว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  ไอ้เหี้ยใครเติมเพชรวะยัดแม่ง ไอสัตว์เอ้ย
อุ้ย
ไอเควินมึงเติมเพชรเหรอ
อุ้ย
ไอ้หน้าหี
อุ้ย
กูเกือบตาย
อุ้ยเควินเควินโดนด่าเลยเควินโดนด่าเลย
ไอสัตว์เอ้ยใครเติมเพชรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย กิจกรรมอะไรเนี่ย ยิง ice wall ให้ร้าว รอว้าวรับไอเทมทันที เทศกาล ice wall ส่งท้ายปีวันที่สามสิบเข้าดูเซ เฮ้ย เป็นไอวอลที่พี่มี หมดแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่มีก็เข้ามายิงซะนะครับผมว่า เฮ้ยนี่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  มันมี ice wall ซานต้าอยู่ครับน้องๆอันที่เป็นของ rare นะครับผมนะสะสมครบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด point รับ ice wall Winterland สองพันยี่สิบได้ครับผมนะก็สำหรับใครไม่มีไหนก็มายิงกันนะให้คะแนนมันถึงนะก็เดี๋ยวพี่จะลองยิงนัดหนึ่งดูว่าคะแนนจะได้เท่าไหร่ ปรับเข้าไป ได้สี่นะครับผมนะก็น่าจะใช้คะแนนเยอะพอสมควรนะครับผมนะ ก็สี่ร้อยน่าจะหมด ประมาณ ประมาณยี่สิบครั้งหรือเปล่าคะแนนไม่รู้ว่าคะแนนมันเริ่มจากเท่าไหร่นะครับผมนะก็ต้อง มาลองวัดดวงดูแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ย Time Travel Thompson ระยะความเร็ว reload เฮ้ยดีนะ นานแล้วที่ทอมสันมันไม่มี เขาเรียกว่าอะไร skin ปืนนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปสุ่มหน่อยแล้วกันนะเรามีบัตรฟรีอยู่ โหล เฮ้ยนี่อะไรอ๋อนี่คือกิจกรรมที่ผมเติมไปเมื่อกี้นะผมนะคือกิจกรรมที่เราใช้แกล้งคนเองนะเฮ้ยเสกกันสูงมาใหม่ รับเลยเฮ้ยเสกกันสูงใหม่เท่นะครับน้องๆดูดิ ระเบิดก็เท่ไม่รู้ว่าปลาออกมาเป็นไงเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเพชรเติมฮะแต่ว่าชุดผู้ชายถือว่า เท่เอาเรื่องนะดูผมเนี่ยอย่างอย่างเท่อะ ชุดก็โคตรเท่แต่ชุดผู้หญิงอะ ผู้หญิงก็เท่นะเป็นฮิปฮอปเลยนะโอเคเดี๋ยวไว้มีเพชรจะมา เปิดแล้วกัน ถ้าน้องหนูมีก็เติมไปเลยแล้วกันถ้าน้องตังเหลือก็เติมให้พี่ด้วยโอเคนะ ก็เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นกันดิว่ามีอะไรบ้างเอ้ยเดี๋ยว ในอันนี้พี่ login ครบแล้วนะ Winter ของสายฟรี เออชอบเลยฟรีๆเนี่ย อ่านี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยเทศกาลไอวอลอันนี้ก็ login ข้ามปีอ่ะรับเลย ไม่ได้เข้ามาหลายวันละ นี่อะไรอ่ะอันนี้อันเก่าอันนี้ก็กล่องเก่า อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มเขาเรียกว่า skin ปืนกันดีกว่าขอดูก่อนนะว่า token land เอ้ย token clan ไม่ใช่ token land อ้าวใช้ไม่ได้ ใช้ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวพี่จะสุ่ม ด้วยบัตรฟรีสุ่มทีละใบก่อน เป็น trick เป็น trick เฮ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยังดี มารอบนี้สิบใบแล้ว โอ้โห ไม่ได้แน่นอนเฮ้ย ได้ปืนนี่มาเฉยเลย ก็อย่างที่เห็นครับผมได้มาประมาณสามวันแล้วฮะ อ่ะเปิดทีละใบก่อนพอได้ทีละใบมาก็เปิดทีละใบ ครับ ทีละใบต่อ ว่าน่าจะออกยากนะครับเพราะว่าผม lucky สิบหกเอง ใช่ไหม โอ้โอ้โห อ้าวเดี๋ยว lucky สิบหก อ้าวได้ระเบิดเฉย เปิดอะไรมาโล นะ เต้เปล่ามาโล ตกใจนึกว่าได้ดีได้ระเบิด เปิดอันนี้เฉยเลย สวยเปล่า ปัง ผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ สีขาวๆเอ้ยฟ้าฟ้า จะไม่ออกให้จริงกันเนี่ย เฮ้ย ตามจริง เออปืนซ้ำ โอ้โห ไม่ออกครับน้องๆน่าจะออกยากนะเนี่ย แต่เมื่อวานใน stream พี่สุ่มให้แฟนทีเดียวได้เลยนะกล่องเดียวเลยนะบัตรฟรีกล่องเดียวของแฟน อะไรครับเนี่ย ห้าสิบบัตรฟรี ไม่ได้ฮะมันต้องเสียเพชรถึงจะได้ โอเคครับผมนะ ก็อย่างที่เห็นครับหมดแล้วฮะ อันนี้ก็ กิจกรรม ชุดเอามาลดราคาปะสองเก้าเก้าเองครับผมทุกทุกอันเลยครับพี่จัดไปแล้วฮะ อันนี้ก็ชุด อันนี้พี่ก็ สุ่มไปแล้วนะ ได้ถาวรเฉยแล้วกินแล้วย่อใหม่ ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ครับผมนะ มันไม่คิดจะออกให้พี่เลยเหรอ อ่ะ เอาเลย ถามจริงดูดิไม่ออกพี่ดูดิ อ้าวพอบอกไม่ออกให้พี่ออกเลย ออกมาแล้วครับทุกคนฮะ แต่ว่าตังเราก็หมดเยอะฮะ เห็นนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับน้องๆ เห็นนะ บ๊ายบายนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาทำกิจกรรมใส่ฟงใส่ฟรีให้ครบด้วยเออเอาเกมมาดูบ่อยๆนะฮะดูที่ป้ายประกาศตรงนี้นะฮะ เขาก็จะมีกิจกรรมบอกนะว่าอะไรเป็นสายฟรีบ้าง เห็นนะ ผมนี้ขอตัวลาคนนี้ก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ